ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีพิจิก ชาวพิจิกก่อนหน้านี้ นะฮะนี่จริงๆแล้วดาวศุกร์จะย้ายวันที่8นะ แต่ชาวพิจิกชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ happy เลย ในหลายๆด้าน พิจิกไม่ happy เลยในหลายๆด้าน สุขภาพก็ไม่ดี นะมีใครพิจิกมา confirm ซิว่าใช่ไหม นะฮะเครียดเซ็งสุขภาพไม่ดี นะฮะเหงาตัวเท่าควายเลยเหงาชิบหายเลยเนี่ยดาวศุกร์ไปเป็นประอยู่กับราหูเนี่ยเหงา ชิบหายนะฮะใครพิจิกมา confirm ได้เลยว่าใช่ไหม นะ แล้วก็3อย่างที่บอกไปนะยังไม่เซ็งเท่าไอชิบหายเอ้ยการเงินแม่งก็ไม่ค่อยดีด้วย คุณฟังมาถึงตรงนี้คุณจะเห็นว่าพิจิกที่ผ่านมาเนี่ยแม่งไม่ค่อยดีหรอกนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวมันเดินตุปัดตุเป๋ สุขภาพก็ไม่ค่อยดี นะฮะเหงาตัวเท่าควายเลย แบบมันรู้สึกโลนลี่ป่าเปี่ยวชิบหายอ้างว้างชีวิตนี้อย่างเงี้ย ที่สำคัญคือ การเงินก็ไม่ค่อยดีอีก พิจิกนี่แหละ เดี๋ยวดาวศุกร์จะย้ายไปเล็งลัคนาราศีพิจิก เดี๋ยวดาวศุกร์จะย้ายไปเล็งลัคนาราศีพิจิก แล้วได้เกษตราธิบดี ได้ปัญจมหาบุรุษโยค ดาวศุกร์นอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองของชาวพิจิกแล้ว ก็ยังมีผลในเรื่องการเงินการทองด้วยเพราะบอกแล้วไงว่า นะครับ ดาวศุกร์จะย้ายในวันที่8เมษายน ชาวพิจิก จะ happy ขึ้น สบายใจขึ้น การเงินขยับดีขึ้น นะฮะแต่ขยับดีขึ้นเนี่ยเหมือนกับมันมีลู่ทางอะไรบางอย่างที่ดี นะครับแล้วก็ความรักที่ดูเหมือนกับมัน อึนๆก็บอกแล้วเหงาตัวเท่าบ้านตัวเท่าควายอ่ะ ดาวศุกร์เป็นประไงก่อนหน้านี้แล้วก็ไปอยู่อลิด้วย เดี๋ยวดาวศุกร์ขยับย้ายตรงนี้แล้วจะรู้สึกกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเป๋าขึ้น นะ นะ จะกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่าขึ้น แล้วหลายสิ่งหลายอย่างดูเหมือนกับว่า ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะปลอดโปร่งมากขึ้นน่ะ ก่อนหน้านี้ทัศนคติความคิดอะไรก็ไม่ค่อยดี mindset อะไรต่างๆมันคิดไปทางลบหมดเลย นะก็เดี๋ยวดาวศุกร์จะขยับย้ายวันที่8นะขอให้ชาวพิจิก happy ขึ้นนะครับ แล้วพิจิกอ่ะสุขภาพก็จะไม่ดีด้วยใครพิจิกมา confirm ทีนี้ว่าที่ผมบอกเนี่ยใช่ไหม ผมว่าพิจิกสุขภาพไม่ค่อยดีหรอก ในช่วงที่ผ่านมา เดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่เดี๋ยวไอ้นู่นไอ้นี่เดี๋ยวหาเดี๋ยวเหว เอาจริงๆใครพิจิกมา confirm ทิ้งนี้ว่าใช่ไหมที่ผมพูดอ่ะ นะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น แต่จะมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงแต่ละคนด้วย นะครับขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงแต่ละคนด้วย นะครับ จะดีมากดีน้อยยังไงก็นะไม่ใช่ว่าผมบอกดีมากก็จะไปคิดว่าตัวเองจะถูกรางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งเงี้ย อันนั้นมันก็เกินไปเอาความมั่นใจมาจากไหน นะฮะ ดีขึ้นนะแต่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่ๆล่ะ นะก็ขอให้ชาวพิจิก happy ขึ้นกันแล้วกันนะครับ นะเนี่ยดวงจะดาวศุกร์จะไปเล็งลักแล้วก็เป็นเกษตราธิบดี ไปได้ตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์ภารตะฮินดูอีกเขาเรียก ปัญจมหาบุรุษโยก นะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าดวงมันขยับดีแบบนี้ผมก็เชื่อมั่นตามดาวนั่นแหละว่าพิจิกจะต้องเปลี่ยนแปลงขยับดีขึ้น